ดิชั่นเจ็บ โอ้อยู่เทเตอร์
ไปไหนไปไหน
น่าจะออกไปข้างนอก ออกไปหอยไปเขา
เนี่ยได้บัวใช่ลีใช่โมซี่ปะ
ตายตาย ไม่ลิชั่น
ดิชั่นดิชั่น
โมซี่อยู่นี่กด ตีบันไดบัว
เออเสียแม่งทีโฟตีมา
กี้พี่เล่นตัวปลอมไปเคลียร์เกตแป๊บ
หลังวางค่ะเคลียร์
ชิดซ้ายกี้ชิดซ้าย
ซ้ายที่ซ้าย
เจ็บเจ็บเจ็บ
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เฮ้ยมันนอน
นอนนะนอนนะ
จะตันให้พี่ดิมไปนี่ ตัน
อยู่ชิดขวาตัวหนึ่งวะ
หลังว่าหลังว่า สวย
กี้ล็อกให้หน่อยพี่ต้องดึงหนาม
ลบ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 
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เฮ้ย
ลบลบโดนกู
แม่แล้วกูติดหนามด้วยไอ้สัตว์เมื่อกี้
ไปเล่นไนตี้แทนคนดีฮัลโหล
โอ้โห
ดึงกล้องมาก็ได้นะ
เล่นไนตี้แทนคน
ซีโฟใต้ตีน ซีโฟหมดแล้ว เอ้ยซีโฟแบนดิต แบนดิตหลังบ้าบิเลียด
กูกล้าตาย
ไปเลยไปเลย
ซีโฟหมดสองคนสองคนดันมาดันมาดันมา
กี้กระสุนหมดล็อกให้หน่อยไอ้เหี้ย
พี่มันตายแล้ว
ไม่กูเรียกก่อนอะใครก็ได้
เฮ้ยเสียงแถวเซิร์ฟเวอร์ตัวนึง เสียงแถวเซิร์ฟเวอร์ตัวนึง เซิร์ฟเวอร์ไม่ก็หัวด้านหน้า
ไม่มีอะไรให้เคลียร์ไหมลุก ไม่แค่ฟูไม้ อ๋อมีแท็บ โดน
เฮ้ย
ลงน้ำ
เดี๋ยวกูจะใช้กายกรรมไต่ขึ้นไปเคลียร์โดนให้
บูบาตายบูบาตาย
ขวาดับบังล่าง
เออตัวนี้อยู่ข้างล่างเพิ่ง drop ไป
กระเป๋ามันตกกระเป๋ามันตก
อีกตัวอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยโหนขวาโหนขวาพี่ทิพย์
ไม่ขึ้นความมา ไม่ดับ ดับไปไหนวะ
เสียงอยู่แถวเข้าขวาเข้าขวา
ระเบียงขวาเข้า สวยทีม เจ็บหนึ่งดูตัวละ นอกลำโบ
ตายตัวหนึ่ง
ตัวตายตายนอกลำโบตายเออตัวเดียว
ใช่ตัวนี้ปะ น่าจะบักอะ เหมือนเป็นบักเอลิทอะ มั้งนะดู
เนี่ยนะอยู่นอกลุย
หัวแถว VIP
เออ VIP ตัว
เข้าแล้วเหรอ
อ้าวเหรอ
เข้าละ
ตายแล้วตายแล้ว
เปิดนี่น่ะ
โซเฟียตาย มีตัวโหดปะ
ไปออกสะพานเก่าได้ป่ะไปออก
หน้าต่างไอตี้
ไม่มีโหดแต่ว่ามัน
ต้องจอสองตัวเทเชอร์เจ็บจัดเลย
ไป
เฮ้ย
โอเค
สะพานใหม่มาสะพานใหม่มา
ต้องเจาะขวา
สะพานใหม่มาแล้วไหลมาแล้ว
เดินพีคจะเดินพีคเฮ้ยเจาะขวาเดินพีคแล้ว เดินพีคซ้าย
เอ็ดแฟต
ตายตายตาย
สะพานใหม่มาสะพานใหม่มา
เทเชอร์ตายยังอะ เทเชอร์เจ็บสัตว์เลยอะ
เออช่วยอยู่
โอเคโอเค
เอ้ยกูยืนล็อกกูโดนอีกอะ
หน้าจอ
ฟันใหม่พี่
เล่นโดนอยู่สะพานใหม่เล่นโดนหน้าจอตัวหนึ่ง
สะพานใหม่อยู่ตรงนี้อยู่นี้ปิงสาม เลิกเล่นกล้องเลิกเล่นกล้อง
โอ้ยเฮียกำลังนั่งเลย
อยู่ตรงกล่องดำดิม
โอเค
เป็นไว้เป้า
เอายังวะลงไปยิงข้างล่าง
โดนเข้าแผ่นใหม่มา
ดรอปแดงวะ
ดอกแดงแล้วดอกแดงแล้วอยู่ เดินมาเดินมาเดินมาปาดได้
โดนไมนิ่ง
โดนระเบิดแตก
มีโดนไมนิ่ง
โอ้โดนเฟติก้าเฟลแล้ว
ดีไม้ตัวนึง อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย โดน
ตอนนี้กินหัวอยู่ล็อกมันอยู่อะ
ตัวไกลไรตัว
ดีมนั่งอยู่มีไฟได้ดีมนั่งอยู่
ขอบคุณพี่ดิ
ข้างล่างมา
เตกรีเข้าแล้ว
สองตัวเบเกอรี่
ด้วยดิ
อีกตัวนึงด้านซ้าย
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะน่ะ
คู่หู
นอกตีนอกตี
ใจเย็นดิมใจเย็นดิมใจเย็นดิมใจเย็น
ขอเม็ดเดียวพอขอเม็ดเดียวพอ เม็ดเดียวพอดี
ไม่น่ะใจเย็นๆนะ ล่าสุดมันอยู่ซ้ายหรือขวาดิ
ขวาเพื่อน
อยู่กลาง
ทีม
ไปขวาละ
มันคิดว่าพี่ป๊อตอะ
ขอเม็ดเดียว
ยิงตีนมันพี่ยิงตีนมัน
ยังไงยังไงปกเลยละกันจังหวะเนี้ย
เออ
เรา
ตัวหลังรถฟ้า
พี่ดีม
ไอตัวนั้นไปได้ไงวะเออ
ทำไมรู้สึกว่าอันตราย
พี่ดีมมันคิดในใจว่า
ไอตัวนั้นไม่ตายได้ไงวะ
มันคิดในใจว่ามาซิ่งป๊อตป่ะวะฮะ
แฮตไม่ได้เปิดด้วย
เออเปิดให้
ไม่ต้องก็ได้ เออดิฟิวดรอปเล้า
มีตัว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 
เทนตัวหนึ่งเทนตัวหนึ่ง
ฟินก้าตาย
ไม่นิ่งไม่นิ่ง
ไอ้ไมนิ่งจะเข้าซ้าย
เทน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 
เทนอ่ะ
เทนตัวท้าย
มีอาราม
ต้นเสีย มีย่า
พี่ไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้น
มีแท็บพอร์ตด้วย เคลียร์ของอ่ะ
เฮ้ยแฮตใหม่ตัวแฮตใหม่ตัว
แถบฟอนไม่ได้เคลียร์
ไฟเพชรไฟเพชรไฟเพชร โดนแตกโดนแตก
เฮ้ยรอดโดนออก
ตายตายตายเอาดูนี่
เฮียดีนะเช็คไฟเพชร
กูไม่ได้แยมเลย
แฮตใหม่ตาย
ทำไมตายสวย
เดี๋ยวเพื่อนโดนอยู่บุ๊กเพื่อนโดนอยู่ อยู่ใต้กล้องเบ้าบุ๊กใต้กล้องอ่ะ
ได้ใช่
อีกซ้ายซ้ายไปตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมันน่าจะนอนอยู่
ไม่ บันไดไม่มีใช่ปะ
ขวาขวานอนอยู่เนี่ย
นอนอยู่
เอาไม่ตายเลยเหลือหนึ่งพ่อมึงเหอะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว สวย
ตายแล้ว
เดี๋ยวทำอีก
ห้องเล็กเปล่าลันดี้เปล่า
วิ่งเลยนิก
ห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก มันนอนอยู่ตรงหน้าประตูแล้วห้องเล็กเลย
โอ้โอ้
นอนหน้าประตูห้องเล็ก
เอ้า
สวย
เออ ก็อยู่เสา อยู่ มีใครอยู่รอคอด้วย
เยเกอร์ตาย
ไปนึงเดี๋ยวหาเคลียร์ของ
เล่นโดนก่อนได้นะ
เอาไปเอาไป ไปทาเราไป
มาทำได้นะบุ๊ก
ได้พี่
เอเดีย
เดี๋ยวเก็บบอมไปทำดับแบบ
เน็ตแตก
ฮอลเวย์ตัวหนึ่ง
หลังบอมตัวหนึ่งหลังบอมตัวหนึ่ง
อยู่เขาไปหน้านึง
What ไอ้เหี้ยปาด
มาโดนมาเช็คฮอลเวย์
โอ้โหเพียบอ่ะกูบอกเลยสองแผ่นอ่ะ
อยู่ไหนบ้างอะ
อ่าคร่าวๆก็คือในไซส์สี่ตัวมีฟีดหนึ่งในไซส์สามฟีดหนึ่ง
เหี้ยไม่เอาไม่เอาอย่างงี้ ล้มตัวหนึ่ง หลังบอมตาย
เฮ้ยปัดนะประตู
เฮ้ยปัดอีปัดอีปัดอีใกล้
ขวาซ้ายชิดอะซ้ายชิดอะ ซ้ายประตูชิด
ไม่มีการแฝงอะ
พอเวปากพอเวปาก
โอเวทีโฟ
ไม่มีการแฝงนะ โดนอะ
ซ้ายชิดซ้ายชิดดิ๊ก ซ้ายชิด
ตายตาย
ทำไมกูได้ยินเสียงขวาวะ
ตายตาย
เอามาแทบตัวท้าย
อยู่ข้างบน มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วเก็บบอมวางเลย วางเลยวางเลยวางให้สุด
ดับแล้ว
วางให้สุด
ห้องเล็ก
ดรอปจริงดรอปจริง
โอ
ท้าย
้ ยกระลาดเข้าเยอะเกมที่แล้วอะ แล้วก็ไปแอตติก
เฮ้ยสมอลทาวไม่มีเงียบเกียบ
โดนเข้าหน้าต่างใหญ่ไหม
บิงวินโดว์บิงวินโดว์
พี่โดนหน่อยดิ โดนไปอยู่ฝั่งหน้าต่างอะ
แตกแล้วแตกแล้ว
กูไปแล้วสัตว์ไม่อยู่หรอกไม่มีเนต
น่าจะเอ็ด อ๋อ